สำบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและก็ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสาวเข่งคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่เฮาไปแห่เคยหรือว่า ไปส่งเคยเมื่อวานนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ เฮาก็หยุดตำศาสตร์เนาะเพราะว่ามีงานดองเมื่อวานนี้เฮาก็มาจากแห่เคยหรือว่าไปส่งเคยเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ได้พักผ่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าตอน อันสำซองมื้อแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ บ่ได้พักผ่อนเนาะเมื่อวานนี้มาจากแห่เคยก็บ่ายโมงแล้วเฮาก็พักผ่อนเนาะมื้อนี้เฮาก็มาสู่วงการตำศาสตร์คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องของสเกงนี่ก็ตำได้ พื้นหนึ่งแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องก่อนก่อนสิจัดงานดองนะเนาะวันนี้เพิ่นจัดงานดองเฮาก็ไปซอยเวียกเพิ่นเนาะเมื่อวานนี่ก็ไปส่งเคยเนาะเฮาก็เลยบ่ได้ตำซองมื้อเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็เลยสิมาตำเนาะแต่ว่าศาสตร์เจ้าเข่งนี่ สามพื้นหนึ่งดอกพี่น้องตำไปแล้วพื้นหนึ่งก็ยังซองเนาะแต่ของสาวกุ้งนี่ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้เท่าใดเนาะสาวกุ้งเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ลงมาเนาะพี่น้องเพิ่นขึ้นไปกินข้าวกินน้ำเลยเนาะก็ตำกับสาวกุ้งอะไรพี่น้องเพิ่นมากางสาดไว้แล้วเพิ่นก็ขึ้นเมือเนาะ ก็เฮาก็ถ่าสาวกุ้งมาแล้วเนาะพี่น้องเฮาจังสิตำเดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งไปส้มนำกันเลยเด้อ อันนี้ก็สิเป็นสาดที่เฮากางไว้แล้วเนาะพี่น้องก็บ่ได้อยู่ในเฮือนสาวเข่งเนาะเนาะอยู่เฮือนเอื้อยพี่น้อง ผู้เฮือนสาวเข่งเนาะ เฮากางแล้วแหละพี่น้องแต่ว่าถ้าแต่สาวกุ้งเพิ่นมาเนาะเพิ่นยังบ่ทันมาพี่น้อง เพิ่นเมื่อกินข้าวกินน้ำอยู่เฮือนเพิ่นพุ่นแหละ อืม เคยกดคำลง สาวกุ้งไง โอ้ย
สบายดีพี่น้องว้า
สาวกุ้งเพิ่นก็มาเลยพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิมา
ใหม่นะ
บ่เลยออนเก่าแล้วมันจะขัด ตอนทำอิฐเฮาก็สิพันๆก่อนเนาะพี่น้อง เข้าสู่วงการ แล้วเสื้อเป็นเป็นหลุดแต่ยามันขาด
เข่งเป็นเจ็บปวดมือ
แม่เขาจะไปบิดถึงอีก
บิดขึ้นอีกนะ ก็มันงาม เนี่ย บัตรบัตรตำบิดมันก็สิยากยากแน่เนอกพี่น้อง
เขาบ่ได้เอาสีขาวฉันเอาใส่แต่สีนะ
เพื่อ เพื่อสิเข้าได้เขาเข่ง
อืม อืมเอาเลย ถกดึงเอา
มันเคยรับขานม
ใครปะ
ได้กล่อง ได้กล่องนอน
ยากพี่น้องตอนทำอิฐมันเนาะ
ว่าในนงสินวันนี้นงสงขา กบหรือเปล่า
ไป ทำอิฐมันห่างเก่งยิ่งอยู่พี่น้อง ต้องการตอนนี้ค่ะ
ก็ความตายหา
เอาอันนี้จะไม่เอามาด้วย
สึกเลยบ่แม่นบ่
บอกเลยสิเอากุ๊กของข้าพเจ้าไทย เอาแต่กุ๊กให้กันไทยเด้อบัดนี้
เอาตำบิดเนาะ บัดนี้ไม่ใช่
หูตัวนี้มันมันขี้ถือสามเส้นนะพี่น้อง มันขัดแห้งบ่ได้เพราะว่ามันตอนทำอิฐเนาะ
มีแต่คนพอกระเทินมาใส่กันหมดจะเป็นอะไร
ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องว่ามันสิงามจังไดเนาะลวดลายของเฮาในมื้อนี้ยังบ่ บ่ได้ไป search เบิ่งใน Google
นะ
นั่น
เมื่อเขาตับเมื่อนาสุขักเนาะมีแต่กบใหญ่
อย่าวางจะได้สองหมื่น เออแต่ตัวข่อยสองขีดสองขีด ตัวยาวนี่มันใหญ่
ตำศาสตร์ไว้
ตอนนี้เนาะพี่น้องเฮากะใกล้สิครึ่งแล้วเนาะกันนี่เด้ลวดลายศาสตร์ของเฮาพี่น้องงามอยู่บ่เนาะ
ได้
<laughs> คิดบ่ออกว่าสิเอาลายแบบใดเนาะพี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วว่ายเขาหูเดียว <laughs> ว่าแต่พอจนลืม
ได้แต่ว้าวเลย ว้าวแล้วก็จะเข้าห้องเดียว
<laughs>
เพื่อจะได้ฉันก็เจ็บบัดตับ
อันนี้ก็เป็น กกไลที่เราปลูกอะไรเนาะพี่น้อง บ่แม่นพือบ่แม่นเตยได้
สี่เลยเนาะ
ตอนนี้เนาะพี่น้องเขาก็ได้ต่ำได้ครึ่งหนึ่งเลยเนาะต่ำได้ครึ่งหนึ่งเลยพี่น้อง ได้จากโมงแล้วเพิ่งนะ สิบโมงครึ่งเลยพี่น้อง จักเริ่มต่ำแต่จากโมงจักไปจักชั่วโมงเลยนี่ค่ะ
เริ่มต่ำแต่เจ็ดโมง
อืมเจ็บ เอาแม่เอามาตก
ถอดออกมาหลดสลับครับ
อืม เลยมา ก้นมาเด็กขาวๆที่เป็นก้นหมอนนะอ้วน
อ๋อโดนเลย นอนบ่อีบตัวนี้พี่น้อง
งมเบิ่งตี งมลูกเบิ่งอะค่ะ บ่ลูกเบิ่งได้จังซี่
เป็นกัน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยว มันจะเกิดกัน แต่เขาได้สิอย่างก่อนเพิ่นเพิ่นยังบ่ได้ย่าง เออก็ได้
มาซอยต่ำสาดเด้อพี่น้องผู้ใดว่างก็ได้ ต่ำไว้ไปซอยดอง อัน หมู่คู่เนาะพี่น้องแถวบ้าน อืม
เสือดองบ่เสียงจะหน่อย
มาเด้อพี่น้องมาตำสาดซอยสาวเข่งกับสาวกุ้งเนาะ
ไอ้สิดู
บ่ดูก็ต้องดูแล้วเนาะ
เจ็บแอวก็เจ็บ
เจ็บเบิดหลังนี่เพื่อสิแล้ว
เจ็บบ่ตับกะ ตับก็เจ็บ ก้มลายจนเจ็บตับ
แม่ไอ้กุ้งก็ให้กุ้งซื้อเสื้อ
สีได้อสะ
จ้ะ
ต่ำสาดนี่ก็บ่แม่นว่าบ่เสียเงินได้พี่น้องเสียเงินคือกันได้
สีกับซองละสาม
ซื้อสีซื้อสีมาย้อมแล้วก็ซื้อ
ตืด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  ตืดตืดตืด
ซื้อเสือกมาต่ำเสือกก็แพงพี่น้อง
ตืดตืดตืดตึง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 
เสือกในหนึ่งนี่บ่ได้ฮอดผืนหนึ่งซ้ำ
มาละสามพัน
ในละสามพันกีบหรือว่าสิบ สิบห้าบาทเนาะพี่น้อง ในหนึ่งสิบห้าบาทบ่พอฮอดผืนหนึ่งบัดสีมันอีกนี่ก็ ซองละสิบห้าบาทพี่น้อง
นอนไปที่กับตัด
เสียเงินคือกันคันบ่มีเงินก็บ่ได้ต่ำสาดคือว่าแหละพี่น้อง
ตัดใบออก
อะไรอ่ะ
แต่มันก็สิใช้งบบ่หลายปานใดดอกแต่สำหรับเราเนาะเราก็บ่มีเงินก็ถือว่าหลายแล้วพี่น้อง
มันบริตัดหัว ขีดตัวสีดะคือ
คอยซื้อไปทีละหน่อยหั้นแหละเนาะ เจ้ากุ้งเมาแล้วพี่น้องเอ้ยใส่พิษได้ถอกหน่อยเลย
ปกตามหูหน้า
เมาค้าง
แหละก็ทำเชิญนะ เสือ หนตาเลยโอ้ย หนตาเพิ่นนั่นน่ะ อีเสือไง แขนก็รวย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 เปื้อนบัดนี่ไปดิเลย มันจะใกล้กับเสือ ได้แล้วค่ะ เอาดิแอะนะ
จะเสื้อหยอกมาหยอกมาแย่
นี่ซื้อให้แล้ว ร้อยแล้วนี่ค่ะ
ถ้าจะเส้นเลยนี่
แม่ก็บ่ได้ซื้อเอื้อยซื้อมาให้ก็บ่ลงดอกให้กว่าบ่ได้หนุ่มซัก พี่หน้า
ไปเห็ดกันเลย
พี่หน้าก็พี่หน้า
สองเลย เส้นเดียวเนาะ
โอ้เกลือ
ลูกแม่
สีนี่ก็สิเอาเป็นใจมันเนาะพี่น้องตัวใดลำใหญ่ๆเฮาผ่าใจมันออกก็เอามาย้อมสีกินคักบ่คัก มันใหญ่โพดนี้ ใส่อีกเส้นหนึ่งเด้อมันแรก
อันนี้มัน
เอาดมด่างดม ดมด่าง
ตัวนี้ใหญ่ มันจะใกล้กันเนาะมันใกล้โพด
ดมดากดมตีนพวก
ใส่ตรงนี้ก็เห็ดใกล้ๆคือตัวนี้
อ่ารักกัน รักกัน
ก็สิประมาณนี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราก็ไปถ่าเบิ่งตอนแรกพุ่นเด้อพี่น้องว่าสิงามส่ำใดเนาะตอนที่เราแบบ
กินข้าว
เอาไม้ออกไม้ที่เราหนังออกมันจังสิได้เห็นคักเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งตอนแล้วสำเร็จพุ่นแหละเนาะพี่น้อง
ใส่บาตร
มาลุ้นนำกันว่าสิจักโมงมื้อนี้พี่น้อง
ตอนนี้ยังบ่ทันถึงจักโมงเลย สิบโมงสี่สิบแหละพี่น้องยังสาดยังบ่ทันครึ่งหนึ่งเลยเดี๋ยวเราก็แล้วจากโมงก็มาเบิ่งพร้อมกันเลยพี่น้อง ตอนนี้เราก็ได้ต่ำแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่ เราก็สิมาตัดตีนมันออกให้เนาะนี่งามอยู่บ่พี่น้อง
งาม
<laughs> อันนี้ไม้เรานั่งต่ำอะไรเนาะ สุดอยู่นี่พี่น้องมันต่ำต่อบ่ได้เนาะเพราะว่ามันมันมันเข่งแฮงพี่น้อง สะกุ้งเราก็สิกางต่ำอีกพื้นที่สองเนาะพี่น้องบ่แล้วก็ไว้ต่อมื้ออื่นเช้าเนาะ
ใช้มีดฮะ
ที่
ว่ามีดมาเบิ่งวิธีตัด
น้องอยากฝากกิน กินหมอกล้ำได้ก็
กิน
เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งสะกุ้งตัดกันเลยเด้อพี่น้อง
เหล้ากับบักนาวนะ ปานนั้นเบ้าใส่น้อง
มีดบ่อยากคมปานใด
มึงอยากกินหวาน
แบบ
มีดเจ้าเข่งพี่น้อง
เออมึงอยากกินหวานกินหวานก็ยังคือเก่าวันนั้นมึงกินไว้ปาด
มีดอะนะพี่น้อง บ่มีมีดเลยมีอันเดียวนี่แหละ
มันโตเป็นไว้ปาด คอยบอกคอยบริเจ็บไม่ใช่คอยไปปาดได้ใช่คอย
เขาที่ปากได้
อืมงามเลย ปาดอันส่วนที่เหลือมันออกแล้วก็ไปตัดเสือกแล้วก็มัดมัดเนาะพี่น้อง
แต่ละ เบ้า มันละผิด
หมานาวมันที่นี่แหละ ดีจังที่
ถึงสิบ่มีดำแต่ว่าก็เข้าอยู่เลยพี่น้อง ตัดเลย
แกงทำไมเจ้าก็กินอยู่
เนาะ
ลาบปลาดิบเจ้าก็กินอยู่
ปลาดิบกับก้อยฉันหมัก
เฮ้ย
จักจักแมทอันนี้ฮะ
จ้ะ กะบ่เป็น
เจ้าหนูปีหนึ่งสองปีคิดหนึ่ง ปีเป็นเดือน
เอ๊ะตัดยาวหมดบ่นี่ฮะ
อืมโอ้โกย <laughs>
บ่จัก
ตะกุ้งตาเหล่ตัดกับบ่ซ้ำกัน เดี๋ยวเราก็ท่าเบิ่งตอนตัดเสือกกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ผมคือเก่า
ตอนนี้สาวกุ้งเพิ่นก็ได้มัดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ยา ยาทานเลิกขายนะ
วิธีมัดหัวสาดเนาะ
คือเก่าเป่าแล้วมันสิเบาสิบางเป่า
ถ้าเบิ่งบ่ไหวก็สิบ่ บ่เข้าใจเด้
มันว่าผีเครื่องผีอันเชื่อ
ตัดพี่น้อง
ไอ้ตัดมันก็คือเก่านะเด็ก มันบ่แม่นเนาะ
ใช่ปะ
อันนี้ตัวเราตัดแล้วแล้วเนาะพี่น้องนี่
ที่ไทยที่ไทย
นี่เนาะ
ก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาว
หมัด
แม่
เข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด
ใจแล้ว
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเข่งเฮ็ดคลิปหน้าต่อไปในเด้อและที่สำคัญเนาะ
ตะกี้มันอยู่น้ำปลาหนก มาปลาแตว อันนี้มันเข้ามาแล้ว
ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวนะเนาะพ่อแม่พี่น้องก็สำหรับคลิปนี้สาวเข่งก็ขอตัวไปก่อนเด้อพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุขคนเด้
ยังว่าแล้ว
สบายดี
อ